บทที่หกเคราะห์หามยามร้าย โงยุยเต๋ารับการอบรมจากบิดามาแต่เยาว์วัยแม้อายุเพียงสิบสามแต่ปรับพื้นฐานพลังฝีมือได้แล้วร่างเบียงวูบหลบเลี่ยงท่าไม้เท้าอย่างคล่องแคล่ว มือขวาตั้งเป็นสันฟันไปวางเอวฝ่ายตรงข้าม ขอทานหน้าม้าร้องโอดโอยอีก โซซัดโซเซไปสี่ห้าก้าวสร้างความอับอายข้างแค้นสุดแสนควงไม้เท้าตีสุนัขจู่โจมใส่โง่ยุ่ยเต่าอย่างดุดันเป็นคำรบสามโง่ยุ่ยเต่าทลันหลบปุกกระชากมีดสั้นที่วางเอวออกมา ขอทานหน้าดำคล้ำกวาดไม้เท้ากระนาบมาอีกด้าน โง่ยุ่ยเต่ายามอาฆาตแค้นพันทะลวงเข้าไปในม่านไม้เท้า มีดสั้นกรีดปาดอย่างว่องไวเงาคนสัมผัสชั่วบุบก็แยกจากกัน ข้อมือขวาขอทานหน้าดำคล้ำมีโลหิตสดๆไหลรินลงมาร้องว่าโอสาเสียโลหิตแล้วฆ่ามันไม้เท้าตีสุนัขสองด้ามม้วนตลบออกกระจายเป็นเงาเกลื่อนกลาดแหวกฝ่าอากาศดังคลืนคลั่นขอทานทั้งสองกลับมีฝีมือไม่ใช่ชั่วโง่ยุ่ยเต่ารายรำมีสั้นด้วยเพลงกระบี่เมฆพลิ้ว แม้กำลังภายในไม่เพียงพอแต่กระบวนท่าที่เกรี้ยวกราดดุร้ายเป็นที่น่าตระหนกนักเพียงสี่กระบวนท่าขอทานทั้งสองก็ลดถอยออกไปถูกคมมีดกรีดเป็นบาดแผลทั้งสองคนนี่นับเป็นครั้งแรกในชีวิตโง่ยุ่ยเต่าที่ลงมือทำร้ายคน ขอทานหน้ามากล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าเด็กน้อยเจ้าคอยดูไปเถอะ จากนั้นสองขอทานจึงออกจากศาลเจ้าไปอย่างทุลักทุเล โง่ยุ่ยเต่าจะอย่างไรยังเป็นเด็กชายเยาว์วัยคำอาฆาตของฝ่ายตรงข้ามสร้างความหวั่นไหวแก่ตนศิษย์พระกระยาจกมีอยู่ทุกหัวระแหงเมื่อต่อแยเกิดเรื่องเยี่ยงนี้ย่อมต้องมีเพศภัยไม่สิ้นสุดนอกจากยุติชีวิตล่อนเร่ขอทานแต่ตนไร้เงินทองแม้สักคนเดียวทั้งมีมีญาติสนิทให้พึ่งพิง ไม่ขอทานมีแต่ต้องอดตาย โง่ยุ่ยเต่ากระแทกกายนั่งกับพื้นเพึมพำขึ้นว่าบิดามารดาเอ่ยจะให้บุตรดำรงชีวิตสืบไปอย่างไรบุตรต้องมีชีวิตล้างแค้นให้กับท่านทั้งสองแต่บุตรถูกบีบคั้นจนสิ้นหนทางแล้ว ได้ยินเสียงทุ้มหนักแว่วมาว่าเป็นที่นี้หรือถูกแล้วเด็กน้อยนั้นตึงมือยิ่งขอให้ระบายโทสะแทนพวกเราด้วยโง่ยุ่ยเต่าผุดลุกขึ้นในมือยังกระชับกลุ่มมีดสั้นลอบขบกรามคำหนึ่งขึ้น คิดหลบหลีกย่อมหลบมิพ้นผ่านเสียงกับฝ่ายตรงข้ามเถอะเงาร่างสามสายปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าเห็นเป็นขอทานกลางคนร่างบึกบึนสูงใหญ่ติดตามด้วยขอทานสองคนที่จากไปเมื่อครู่ขอทานร่างใหญ่สาวเท้าเข้าใกล้โง่ยุ่ยเต่าแค่นหัวโรกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้าอายุเพียงนี้ก็รำคาญในการมีชีวิตสืบไปบิดาในวันนี้เจ้เจ้าลิ้มชิมรสชาติอันทรมานไม้เท้าที่สุนัขควงสะบัดบังเกิดเสียงดังครืนครั่นครอบคลุมรอบกายโง่ยุ่ยเต่าเพียงเพิ่งลงมือก็ดูออกว่าระดับฝีมือของขอทานร่างสูงใหญ่นี้สูงเยี่ยมกว่าสองขอทานเมื่อครู่มากนะ โง่ยุ่ยเต่ากรีดมีดสั้นเป็นประกายพื้นใหญ่ปิดป้องต้านรับอย่างเข้มแข็ง ไม้เท้ามีดสั้นพอปะทะข้อมือโง่ยุ่ยเต่ารู้สึกปวดชาด้วยกำลังภายในที่ฝ่ายตรงข้ามทะลักมา ทั้งสองฝ่ายพอประมือก็พัวพันกันอย่างดุเดือดสะท้านจิตและเห็นเงาไม้เท้าสลับซับซ้อน ประกายมีดแปลปลาบาดตา ชั่วพริบตาก็ผ่านไปเจ็ดแปดท่า โง่ยุ่ยเต่าร่างบอบบางเรี่ยวแรงน้อยกว่าทางใช้มีดสั้นต้านรับไม้เท้าตีสุนัขในด้านอาวุธฝ่ายตรงข้ามมีเปรียบกว่าพอถึงท่าที่สิบโง่ยุ่ยเต่าก็ตกอยู่ในสถานการณ์อันโร่แรขับขันทันใดขอทานร่างสูงใหญ่ตวาดก้องปล่อยมือไม้เท้าตีสุนัขตวัดบุกมีสั่นโง่ยุ่ยเต่าก็ปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าขอทานร่างสูงใหญ่ลดอาวุธคู่มือลง กวาดไปยังหัวเขาโง่ยุ่ยเต่าตวาดสำทับนอนลงโง่ยุ่ยเต่าบิดกายไม้หลบหลีแต่มิทันท่วงทีเสียงเพี้ยดังสดใส โง่ยุ่ยเต่าล้มคว่ำลงไปขอทานใบชะกันทั้งสองสะอึกกายมาทันทีรัวปรางโง่ยุ่ยเต่าขึ้นผลัดกันสะบัดมือใส่เสียงฉาดฉาดดังมิขาดหูตบจนโง่ยุ่ยเต่าปากมีโลหิตไหลทะลักโง่ยุ่ยเต่าเบิ่งตาแทบฉีกขาดสะบัดดิ้นรนไม่คิดชีวิตในที่สุดหลุดจากการรวบคว้าได้มีขาดขอทานร่างสูงใหญ่หวดกระหน่ำไม้เท้าตีสุนัขลงมาอย่างถี่โง่ยี่เต่า ต้องล้มโครมลงแต่ไม้เท้าตีสุนัขยังฟาดลงมิหยุดยั้ง งูยุ่ยเต่าขบกรามแนบแน่นมีทรงเสียงครวญครางชั่วพริบตาถูกฟาดหัวจนผิวหนังปลีแตกแทบทุกสัดส่วนเบื้องหน้าสายตามืดทะมึนตนขบคิดขึ้นดู ถ้าวันนี้ต้องถูกฟาดตายทั้งเป็น ขอทานร่างสูงใหญ่กล่าวว่าเด็กน้อยนี้กลับทนทานได้ แต่ขอดูว่ากระดูกมันแข็งแกร่งกว่าหรือไม้เท้าบิดาแข็งแกร่งกว่าปากว่ากล่าวเพิ่มพลังหวดกระนำเข้าไปหยุดมือเสียงตวาดพลันสะท้านแก้วหูมา ขอทานทั้งสามกวาดตามองสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงน้อมกายคารวะกล่าวเสียงสั่นสะท้านน้อมพบเจียงเล่าผู้อาวุโสงูยุ่ยเต่าฝืนใจเบือนหน้าเบิ่งตาไปและเห็นขอทานชราชุดเหลืองผู้หนึ่งยืนหยัดในที่ห่างไปสองวาสีหน้าเย็นชากระด้างทวงทาฮึกเหิมเหี้ยมหาญวางเอวผูกปมเชือกอยู่หกปมตามกฎระเบียบของพรรคกระยาจกหัวหน้าพรรคมีปมเชือกเจ็ดปมผู้อาวุโสมีหกปมหัวหน้ากองมีห้าปมส่วนผู้ถ่ายทอดประกาศสิทธิ์หัวหน้าสำนักสาขามีสี่ปมหัวหน้าสาขาย่อยๆมีสามปม ขอทานชรานี้ มีศักดิ์เป็นรองเพียงหัวหน้าพรรคขอทานทั้งสามในเลยมิแตกตื่นและเห็นมันกวาดตามองโง่ยุ่ยเต่าขมวดคิ้วกล่าวว่าพวกเจ้าเป็นศิษย์สำนักสาขาใดขอทานหน้าดำคล้ำตอบอย่างพลั้นใจว่าศิษย์ล้วนสังกัดสาขาเมืองลื่อจิวนี่เป็นเรื่องราวใด เรียนผู้อาวุโสมันไม่ใช่ศิษย์พรรคเราแต่ขอทานในละแวกนี้ดังนั้นพวกเราจึงสั่งสอนมัน ฮะมันต้องเที่ยวขอทาน นับว่ามีชะตากรรมลำเค็ญพวกเจ้ากลับใช้ฝีมือข่มเหงรังแกตามกฎประจำพรรคมิอาจผ่อนผันกลับไปสำนักสาขาขอรับการพิจารณาโทษขอทานทั้งสามรับคำเสียงสั่นสะท้านจากไปในทันทีโง่ยุ่ยเต่าดิ้นรนลุกขึ้นนั่งในใจลอบสำนึกบุญคุณขอทานชรานี้ขอทานชราสาวเท้ามาหลายก้าวกล่าวว่าขอทานเฒ่า เป็นผู้อาวุโสพรรคกระยาจกฉายาขอทานผู้กล้าเทาห่วงต้องขออภัยสหายน้อยแทนศิษย์ที่ประกอบเรื่องป่าเถื่อนดุร้ายพลางตรวจดูอาการบาดเจ็บของโง่ยุ่ยเต่าแล้วล้วงยาเม็ดหลายเม็ดจากอกเสื้อส่งให้กับโง่ยุ่ยเต่าเอ่ยสืบต่อสหายน้อยเพียงได้รับบาดแผลทางผิวกายนี่เป็นยาเม็ดประจำพรรคเราท่านรับประทานสองเม็ดที่เหลือละลายกับน้ำใช้ถูทาบาดแผลขอบพระคุณผู้อาวุโส สหายน้อยไฉนลำเค็ญถึงป่านนี้ ผู้เยาว์ประสบชะตากรรมเลวร้าย บ้านช่องพินาศ ผู้ให้กำเนิดล้มตาย หลงเหลือเพียงโดดเดี่ยวลำพัง ดูจากส่วนสัตว์โครงกระดูกของท่าน แสดงว่ามีชาติตระกูลไม่ต่ำทราม เป็นอัญมณีที่เหมาะสมกับการฝึกปรือวิชาบู ท่านไม่ยอมสังกัดพรรคเราหรือ โง่ยุ่ยเต่าคบคิดขึ้น หากต้องลดตัวเป็นขอทานยายไม่ใช่มาอาจปลอบประโลมบิดามารดาในปรภพ พร้อมกันนั้นหวนนึกถึงจิ๋วเซี่ยวเหงกจึงตะกุกตะกักขึ้น นี่ผู้อาวุโสโปรดให้อภัย ขอทานผู้กล้าฝืนหัวเราะล้วงเศษเงินจากอกเสื้อกล่าวว่าสหายน้อย เงินเล็กน้อยนี้ขอมอบเป็นค่าเดินทางของท่าน หวังให้รับไว้โดยไม่คิดเป็นอื่น โง่ยุ่ยเต่าสองตาเปียกชุ่มด้วยหยาดน้ำ สภาพความจริงไม่อนุญาตให้ตนเองปฏิเสธกุศลเจตนาอีกฝ่าย ต้องโมกราบกรานรับเศษเงินมาด้วยความสำนึกพระคุณ วันนี้โง่ยุ่ยเต่าเดินทางถึงเชิงเขาทรงสัว พลันบังเกิดความคิดหนึ่งวูบขึ้น วัดเซี่ยวลิมยีเป็นค่ายสำนักมาตรฐาน มักมีการรับศิษย์ฆราวาส ตนใหญ่ไม่เข้าวัดไป ปวารณาตัวเป็นศิษย์ พอได้กิจจึงซื้อหาขนมเปี๊ยะรับประทานประทังหิว จากนั้นพกพาจิตใจอันกระตือรือร้นขึ้นภูเขาไป ประมาณยามเที่ยง มาถึงหน้าประตูวัดเซี่ยวลิมยี ปรากฏหลวงจีนหน้าตาองอาจรูปหนึ่ง ประนมมือกล่าวว่าประสบน้อยมาด้วยจุดประสงค์ใด ข้าพเจ้ารุดมาขอฝึกปรือฝีมือ ไต่สื่อได้โปรดเมตตาส่งเสริม วัดเราระหว่างนี้ไม่รับศิษย์ฆราวาส โง่ยุ่ยเต่าสถานใจวูบกล่าวว่าไต่สือโปรดช่วยเรียนบอกสักคำ อาจบางทีเจ้าสำนักท่านจะละเมิดกฎยอมรับข้าพเจ้า ด้วยเห็นเป็นกำพร้าไร้ที่พึ่งก็ได้ หลวงจีนรูปนั้นลังเลชั่วครู่ แล้วให้โง่ยุ่ยเต่าเจียนโร วกกายเข้าวัดไป รออยู่ชั่วครู่ใหญ่ จึงพบเห็นหลวงจีนชราคิ้วขาวรูปหนึ่ง ปรากฏกายที่หน้าประตูวัด หลวงจีนที่เข้าไปรายงานกล่าวกับโง่ยุ่ยเต่า ประสกน้อย ท่านนี้รองเจ้าอาวาสวัดเรา หัวปิ้งใต้สื่อ มีวาจาต้องการถามท่าน โง่ยุ่ยเต่าสาวเท้าถึงเบื้องหน้าหัวปิ้งใต้สื่อ น้อมกายคารวะอย่างนอบน้อม หัวปึงใต้สื่อกวาดสายตาเจอจ้าวาวับ พิจารณาดูโง่ยุ่ยเต่า กล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ประสกน้อย เชิญบอกเจตนาการมา ผู้เยาว์กำพร้าโดดเดี่ยว ใคร่ขอวิงวอนวัดท่าน ถ่ายทอดวิชาฝีมือให้ โดยรับในฐานะศิษย์ฆราวาส แต่ประสบน้อยมีวิชาฝีมือติดตัวอยู่แล้วหรือโง่ยุ่ยเต่าลอบแตกตื่นในสายตาอันคมกล้าของหลวงจีนชรานี้ดังนั้นกล่าวอย่างนอบน้อมว่าผู้เยาว์เคยฝึกฝีมือกับบิดามาเพียงผิวเผิน ประสบมีส่วนสัตว์ประเสริฐเลิศล้ำเป็นอัจฉริยะที่ยากพบผ่านอย่างแท้จริงโง่ยุ่ยเต่าลอบยินดี ดูท่ามีความหวังหลายส่วนแล้ว ประสบน้อยมีนามว่าอะไรผู้น้อยโง่ยุ่ยเต่าอายุสิบสามชาติกำเนิดของท่านโง่ยุ่ยเต่าอึ้งไปชั่วขณะบิดายามมีชีวิตเคยกำชับห้ามมิให้แพร่งพรายชาติกำเนิดออกไปแต่วันนี้สถานการณ์ผิดแผกไปในเมื่อหวังให้ฝ่ายตรงข้ามรับเป็นศิษย์ย่อมต้องบอกชาติกำเนิดดังนั้นกล่าวว่าบิดาผู้ล่วงลับโง่หึงหัวปิ้งไตซือสีหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าคงเป็นโง่หึงในสองจอมกระบี่เมฆผิวโง่ยุ่ยเต่ารับคำอย่างประวันพลั่นใจ หัวปึงไตซือหน้าเครียดลงกล่าวว่าประสบน้อยวัดเรามีอาจรับท่านไว้ รีบลงจากวัดไปเถิดไตซือไฉนมิอาจรับผู้เยาว์วัยหรือทั้งนี้เพราะท่านเป็นบุตรโง่หึง โง่ยุ่ยเต่าถอยกายไปหลายก้าว กล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจไต้ซือผู้เยาว์ไม่เข้าใจอย่างนั้นอาตมาจำต้องระบุบอกตรงๆโง่หึงประพฤติตนไร้ความสัตย์ซื่อไร้คุณธรรมไร้มโนธรรมเป็นที่เหยียดหยามชิงชังของสหายร่วมแนวชาวธรรมะล้วนปรารถนาใคร่ฆ่ามันประสบน้อยคงเข้าใจแล้ว โง่ยุ่ยเต่าสถานเฮือกดังถูกอสนีบาตฟาดใส่ร่าง สายโงนเงนแทบล้มลงคิดไม่ถึงว่าบิดากลับเป็นคนที่สหายร่วมแนวเหยียดหยามชิงชังหลวงจีนประหลาดในเทือกเขาก็กล่าวว่าจาประดานี้หรือบิดาเป็นคนเยี่ยงนั้นจริงๆท่านสมควรฆ่าจริงๆหรือ หรือมารดาที่ทอดถอนใจมนมองตมโตรมทุกเมื่อเชื่อวันเพราะสาเหตุเรื่องนี้หรือแต่ในห้วงความทรงจำ ทัศนคติของตน บิดายามมีชีวิตน้ำคำและความประพฤติล้วนเที่ยงธรรม ท่านไหนเลยเป็นคนเยี่ยง โง่ยุ่ยเต่า คิดถามไทยให้กระจ่างแต่หัวปึ้งไตเสือหายลับเข้าไปในประตูวัดแล้วโง่ยุ่ยเต่าพกพาจิตใจที่รันทดหดหู่ลงจากวัดเซี่ยวลินยี่บนทรงสัวความนี้ยังทารุณทรมานใจมากกว่าบิดามารดาเสียชีวิตอย่างสยดสยองทั้งนี้เพราะความตายเป็นสิ่งยากหลีกเลี่ยงแต่คำว่ากลดาประนามจากอนุชนรุ่นหลังมิอาจลบเลือนตลอดกาลนาน จบบทที่หก